ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ก็จะพามาดูต้นออมชมพูนะครับ ที่เคยทำคลิปขยายเอาไว้เมื่อก่อนนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ขยายออกมาเยอะมากเลยนะครับ แต่ช่วงนี้มันจะเป็นฤดูฝนนะครับ อาจจะไม่ค่อยออกชมพูมากเท่าไหร่ จะออกชมพูอมเขียวนะครับ ตอนนี้ เยอะนะครับ อันนี้คือส่วนส่วนแรกนะครับ ที่ได้ขยายออกมาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่ทำเอาไว้นะฮะ อยู่ตรงสวน อยู่คนละฝั่งกันนะครับ ตอนนี้ขยายเอาไว้ สามสี่ กระถาง แต่ว่าตอนนี้เขาเลื้อยเยอะมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนไหนที่อยู่ในร่มก็จะออกชมพูหน่อยนะครับ แต่ส่วนไหนที่โดนแดดจัดๆก็จะออกเขียวๆหน่อยนะครับ แต่เพราะว่าช่วงช่วงฤดูหนาวนะครับ ใบเขาก็จะออกชมพูเกือบหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตก รู้สึกจะโดนฝนบ่อย ใบก็เลยออกชมพูบ้าง ชมพูอมเขียวบ้าง แต่ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ อันนี้ขยายไว้เยอะเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังชอบพันไม้อยู่ก็คงจะถูกใจนะครับ ใบใหญ่นะครับเนี่ย ใบใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลยังให้ปุ๋ยน้ำเดือนละครั้งนะครับ เมื่อก่อนนี้ให้ทุกสัปดาห์เลย แต่เดี๋ยวนี้ให้เยอะไปอาจใบมันจะย่อยนะครับ ก็เลยลองให้ดูเดือนละครั้ง ก็ถือว่าใบยังงามอยู่นะครับ ตอนนี้ น่าจะมาถูกทางแล้วนะฮะ จำหน่ายไปเยอะแล้วนะครับ ก็ขยายเอาไว้เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมว่าสวยดีนะครับ แต่ถ้าใครชื่นชอบอมชมพูก็ยังมีนะครับ ใบใหญ่นะฮะ สวย ต้นแข็งแรงนะครับ เนี่ยนะฮะ แข็งแรงนะครับ อันนี้ปล่อยลงกระถางใหญ่นะครับ ฮะ สวย นี่นะครับ อยู่ที่ปักไม้ขึ้นมาก็ยังมีอยู่นะครับ อันไหนที่ทำไม้ไว้ให้เขาเลื้อยขึ้น เขาก็จะขึ้นมาอยู่บนยอดนะฮะ แต่อันนี้ปักออกมาจากกระถางนะครับ ยังไม่ได้ตั้งเสาให้เขาเลื้อย แต่ผมว่าอย่างนี้ก็ดูดีนะครับ ดูเป็นกลุ่มดี กระจัดกระจายมากๆก็ไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเขาแตกออกมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย จะสวยมากเลยนะครับ ดูนะฮะนี่ แทงยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ใบเนี่ยจะใหญ่ ยิ่งแทงยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ความสมบูรณ์นะฮะ ความสมบูรณ์ของใบ ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ ใบสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะฮะใหญ่ทุกใบเลยนะครับ อันนี้อาจจะออกอมเขียวหน่อยนะครับเพราะว่าเขาโดนแสงโดนแสงมากไปหน่อยแล้วก็อาจจะโดนน้ำมากไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาคงไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่นะฮะ อันนี้อยู่ในร่มนิดนึงนะครับหัดห่างกันนิดเดียวนะครับแต่ว่าดูใบนะฮะ สีต่างกันเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย นะฮะใครที่เป็นสายออมชมพูใครที่เป็นสายต้นไม้นะครับ ก็ วันนี้เอามาฝากกันนะครับหลังจากห่างหายไปนานแล้วนะครับต้นออมชมพูนี่ผมไม่ได้ เอาลงนานแล้วนะครับวันนี้พอมีเวลาก็เลยได้เอามาลงให้ได้รับชมกันนะครับ <coughs> ครับสำหรับวันนี้ก็คงพามาชมเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้า มีการขยายพันธุ์ใหม่หรือ มีการที่จะ จัดกระถางใหม่ ก็เดี๋ยวจะมาให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับคือความงามของออมชมพูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมกัน ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนานๆได้ลงทีหนึ่ง แต่ยังมีต้นไม้อีกหลายสายพันธุ์นะครับที่ยังไม่ได้เอามาลงให้ชมกันตอนนี้ก็ แตก ออกมาเยอะมากแล้วนะครับ มีหลายกลุ่มหลายสายพันธุ์นะครับที่ปลูกเอาไว้ ยังไม่ได้ทิ้งยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับบางคนก็อาจจะทิ้งออกไปหมดแล้วแต่ว่าของผมยังเก็บเอาไว้ทุกต้นนะครับ ต้นบอนต้นไม้มงคลอะไรต่างๆที่เคยเอาลงไว้ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาให้รับชมเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ